สาว30 กว่า
สาวเหนือ
แต่งได้เดือนกว่า ผู้หญิงขอหย่า
ผู้หญิงไปบอกตำรวจไม่ได้บอกตำรวจว่าให้หย่าบอกตำรวจให้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ขอหย่าคุยกัน
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
ไม่ไหวเพราะกังวลที่สุดเด็กเนี่ย
แต่มันกินแล้วนะยังไม่เป็นไรเลยเรากินไปเรื่อย
วันนึงจะ
วันนึง10
อะไรนะ
ไม่ให้ทำอะไรเลย
วันนึง
สิบที่ทำอะไร
เดือนกว่านี้ไม่ออกไปไหนเลย
ฮะ
วันตายประมาณ10
หมาย10นี่หมายถึงอะไรไม่เข้าใจ
ปับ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 
อ๋อเอาการ เอาพูดผมต่างใจ มันไร้เดียงสา
ผู้หญิงทนไม่ไหว
แบบแก่แล้วจะเอาสมบัติมาใช่
ไม่ไหวเหนื่อยได้ แกเรื่องวันละ10
แล้วเขาก็ให้ยา
ผมไม่ให้ออกไปไหนอยู่ในห้อง
แล้วตะปูนี่เขาบอกว่าไงตำรวจก็บอกว่าไงตะปูเขาบอกก็ไม่รู้เป็นยังไงก็เห็นหน้าเขาก็มันมีอารมณ์
เฉย
ขนาดแก่
จบแล้วเหรอ
จริงเหรอ
วันนาจบแล้วเหรอ จบไปยัง
ยังมีคนเล่าให้เขาฟังแต่เขาไม่ได้อ่านเขาเลยไม่เก็ต
จบไปยัง
ออกทีวี หลับเลย ตื่นมาอ่านไหนของเธอกูหายไป
เราก็มีเยอะมาก
โอ้ตั้งแต่วันนั้นเข็ด
ดีแล้วนะเข็ดให้มันแค่ปีละ10นะ
วันนาถ้าวันไหนแกนั่นแกก็บอกแฟนนะว่าแกอยากตาย
<laughs>
อยากตาย นะตายอยากตายป่ะ
เป็นบนพวกเราตา
จะไปถามแฟนเนี่ยว่าอยากตาย
แสดงว่าชาติไม่เคยตายเลยเดี๋ยว
อายุไม่เคยตายเลย
ไม่ค่อยได้ตายเลยแต่โอ้แต่ก็ตายเยอะตายดีๆแล้ว
แหมตัวเองลูกโตแล้ว
คนนี้
ลูกโตแล้วจะตายทำไม
ใช่ไหมความว่ามันก็ แล้ว ไม่งั้นอ่ะจะตายบ่อยนี่ เขามีการบอกว่าเผื่อเราด้วยเนี่ย
ไอ้นั่นอ่ะ
เพราะว่าหลังต้องบอกสีว่า
ไปหน่อย
ตัว
มีวายเลยวาย
เวลาเขาพูดมาดีนะตัวระวังนะ
คนนี้เนี่ยโอ้โห เนี่ยไม่ดีกว่ารู้ว่าตอนสมัยตอนก่อนจะจบพยาบาลน่ะรู้ว่า ปี นั่งฟัง เองเล่า เองเล่าให้ฟังนะ นั่นแหละ
เป็นครั้งเดียวในชีวิต
โชว์มี เขาเล่าเรียบร้อยฟังเรียบร้อย
ตั้งใจเป็นพ่อ กับแม่ ใช่ไหมแต่แล้วก็มาถามว่า ไม่ทำ